สวัสดีครับพี่น้องครับ
แกก็พออีก
มีสามทางครับ อันนี้บ่แม่นทางหลัก อันนี้เป็น นี่ทางหลักอยู่ทางพุ่นครับ
ไม่สบายก็จะมาดูมึงเลย
คนข้างในอาญะแล้วพี่น้อง
ถ้าสบายดีเอาขอเสียงหน่อย
ไอ้เหี้ย
ป้าดยำเว้นๆผมว่ามีคนบ่น้อท่าน ครับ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 
ขอเสียงหน่อย
เห็นพี่น้องแม่ค้าขายได้ก็เห็นรอยยิ้มเห็นเสียงหัวเราะก็ดีใจแล้วครับ
ขอเสียงหน่อย
คนไหนคนไหน
ยางมาสากดนตรีเพื่อน
คนบ้านเดียวกันกับผมเลย
แล้วคนอยู่จังหวัดไหนล่ะ
คนขอนแก่นครับ
อาจารย์นกคุมถามว่าคนมาแต่ใส่กันมาท่านว่า ป้าดผมมาตัว อยู่อีสานบ้านเฮายังบ่คักกว่านี้ได้พี่น้อง
คนใต้ก็ส่ง
ข้างในเนี่ยคนประมาณ 2,000 กว่าแล้วตอนนี้
ผมก็คนของใต้
เอาคนสอง
บ่เสียพี่น้องถ้าเบิ่งอันนี้นะ ยางมาอาบน้ำเมื่อกี้เนี่ยตกใจเลย แต่มื้อนี้อัพคลิปให้เบิ่งบ่ได้หรอกครับ มันมีคลื่นเลยคนหลายๆ แล้วก็ มันมีสัญญาณอย่างเลยครับ
บ้านเดียวกันไม่ชวนใครเลย
ผู้เพิ่นมาไทยไอ้ไลฟ์สดเพิ่นก็ดูดสัญญาณไปเบิดแล้ว
คุณยาย
บ่ได้ให้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้แต่เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเดี๋ยวให้อัพให้เบิ่ง แต่โอ้ อัศจรรย์นี่เลยครับ
แต่เขาไม่เห็นผมหรอกผมเห็นเขาในทีวี
อันนี้บ่แม่นหม่องจอดที่เพิ่นให้จอดเด้ บ่แม่นลานจอดรถเด้ครับนี่ อันนี้เป็นศาลาเด้ พี่น้องเบิ่งเอา อันนี้ยังบ่2 ทุ่มเด้เนี่ย อันนี้ผมถ่ายได้แค่บางส่วนนะครับ มันหม่องมันมืดหลายครับ ถ่ายบ่ได้ ผมยังถามคนไอ้ชาวบ้านที่มันอยู่แถวนี้ผมเอ้าผมคือไม่เห็นมีหมู่บ้านเลยจะมีใครมาดูป่ะพี่ ป๊าด พี่น้องเบิ้ง โอ้ปีหน้าผมว่างานระยองนี่หลายอยู่เด้อ ปีหน้า พี่น้องเบิ้งอันนี้ บ่แม่นลานจอดรถหลักเด้ครับลานจอดรถหลักอยู่ข้างในบ่นะครับ ป๊าด เอาแล้วแต่ไผเอิ้นนี่หยังครับ ที่เอิ้นมหัศจรรย์ที่เอิ้นอลังการที่เอิ้นหยังก็แล้วแต่ครับมัน แต่ผมบ่มีคำเว้าผมบ่รู้ว่า คนเพิ่นมาแต่ใดซะเนี่ย มันบ่มีหมู่บ้านไหมครับ อำเภอก็ห่างไปอีก10กว่าโล10กว่าโล20โลพุ่นไหม ครับพี่น้องเบิ่ง ห้องน้ำเนี่ยอ้อมวัดอะเต็มเลยครับ เกือบผมว่าแม่น60-70ห้องพุ่นวะ เนี่ยมองจอด รถหลัก ปาด ผมอยากรู้ว่าพี่น้องเพิ่นมาแต่ใดกันซะเนี่ย พูดล่ะพี่น้องมองมืดๆพุ่นล่ะแม่นเบิดเลยครับปุ่นยาวไปพูน ปาด โถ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  ย้อนศรัทธาหลวงปู่ครับ แล้วก็ย้อน FC น้อง FC บอลน้อยผมนะ โอ้คักๆบารมีหลวงปู่ สุดยอดเลยครับ ว้า โอ้
เขาอยู่มากี่วงแล้ว
ว่าที่บ่ไทยพี่น้องเบิ่งดอกมันอดใจบ่ได้ เพราะว่ากล้องผมบ่ชัดผมเลยบ่อยากถ่ายยามเมื่อคืนน่ะ ครับ มันอดบ่ได้ โอ้ถ้าขี่เข้ามา ตั้งแต่อันทางเขาพูนแต่ พี่น้องเห็นป่าอย่างเป็น20-30โลน่ะโอ้ผมว่าบ่เป็นธรรมมาเบิ่งอ่ะ ผมยังว่าผู้ใดมาเบิ่งเฮาวะ ปาดมาเห็นแบบนี้ โอ้ สุดยอดครับสุดยอด ข้างนอกครับพ่อข้างนอกพี่น้องเอ้ย แต่ข้างในวัดกว้างขวางครับ เนื้อที่100 กว่าไร่ครับ เตรียมสถานที่จอดไว้โอ้เพิ่นจัดการจัดงาน โอ้เพิ่นมืออาชีพอีหลี จอดรถจอดลาเพิ่นเฮ็ดดีๆครับ เป็นสัดเป็นส่วนดีหลาย ถ้าเป็นบ้านเฮานี่สองถนนนี่ผมว่ามีโอกาสติดเด้อเนี่ย ทั้งๆที่คนบ้านนี่ผมว่าเพิ่นหลายกว่าซ้ำเนี่ย โอ้ย ถ้าบรรยากาศคือยังงันอยู่อีสานบ้านเฮาเลยครับ จูงแขนลูกจูงแขนหลานหอบสาบหอบเสื้อมา เพราะว่าเพิ่นว่ามีแต่คนบ้านเฮาขายที่อยู่รอบบ้านเฮาพุ่นล่ะ แล้วมาซื้ออยู่พี่ครับตั้งแต่ตอนมันถูกพุ่นล่ะ แต่ตอนนี้เนี่ยให้ละเกือบล้านแล้วครับ ถ้าติดสองเลนน่ะก็ให้ละล้านถ้าติดสี่เลนนั่นก็ให้ละล้านห้าถึง2 ล้านว่าซั่นเพิ่นว่า ครับกระปลูก บักนัดปลูกไอ้นั่นไปแล้วครับ ปลูกปาล์มปลูกอันนั้นไปของเพิ่น ก็คนอีสานบ้านเฮานี่แหละครับ เพิ่นว่า โอ้ ทางพี้ก็พอทางพี้พี่น้อง ผมว่าแล้วเพิ่นก็ติดไฟไปไกลแท้วะ ผมก็บ่รู้เนาะ โอ้ อยู่หนึ่งในความทรงจำเลยครับ บ่ลืมเลยวัดนี้ หนองฆ้อนี่ คักคักคัก ไปหาเหรียญหลวงปู่ไปจั่งใดแล้วเนี่ย คือแพงแท้ ไปเบิ่งมีแต่ขั้นต่ำก็ 5-6 พันแล้วพี่น้องเอ้ย บายบ่ได้เลย คอนวอยเฮา เหรียญรุ่นแรกๆ แล้วเหรียญ 6-7 แสนพุ้นนะ อยากได้อยู่ครับ หากทุนทรัพย์บ่มี ครับ แต่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมบุญร่วมกุศลครั้งนี้ก็มีความสุขแล้วครับ รู้สึกดีใจครับ ได้มาเป็นส่วนหนึ่งมื้อนี้ พี่น้องเพิ่นมาทางใดกันเพิ่น พุ้นล่ะ ยามมื้อเว็นจั่งว่าอีบ่มีคนอยู่นั่น มาจั่งใดซะเด้พุ้นน่ะ ป๊าด โอ้ โตโตโต คลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ ว่าที่บ่ถ่ายเบิ่งมันน่ะอดใจบ่ได้ กล้องบ่ชัดพี่น้องอดทรงอดสาเบิ่งเอาเด้อ มันอดใจบ่ได้ครับ ได้ถือโทรศัพท์มาก็เลยถ่ายเบิ่งซื่อ ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ